น่ารักมาก อร่อยมันเป็นชาเขียว แล้วก็ลาเต้มันจะเป็นนมๆใช่ไหม อร่อยอะอร่อยอร่อยอร่อย อะไรอะไรหน้าตา
อร่อย
<laughs> อร่อยอร่อย
เข้ากันได้อย่างลงตัว
ราดนม
มันก็อร่อยดีนะ
วันนี้เรามากันที่คาเฟ่ที่แบบชิคๆหน่อยที่นี่เลยบังชื่อ
โมริคาเฟ่
โมริคาเฟ่นี่
อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันไป นี่น่ารักมาก เขามีสระว่ายน้ำให้เล่นด้วยนะนี่ น่าเล่นด้วย มีสองสระ โต๊ะเขาน่ารักมาก มีติ๊กเกอร์แปะด้วย น่ารัก สั่นมันจะสั่นแบบอย่างนี้เลย นี่อันนี้ที่เตือนเวลารับออเดอร์มันจะสั่นของเขาก็จะ มีเป็นรูปโมริด้วย ทุกอย่างเป็นโมริไปหมดเลย รอบข้างก็เป็นโมริ
นี่อันนั้นสวยอะกรอบรูปอะ
เออ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ ไอตัวนี้ที่เราเห็นข้างหน้ามันชื่อโทโทโร่ เป็นการ์ตูนญี่ปุ่น เคยดูอยู่ แต่จำชื่อไม่ได้ จำได้แล้วเมื่อกี้ตูนบอก นี่เขาแต่งลายน่ารักมากโทโทโร่ น่ารัก ได้ของมาแล้วนะ ก็ราคาไม่แพงนะ อย่างอันนี้ก็ราคา 45 บาท เป็นพีชโซดา อันนี้สั่งมาเป็นบิงชูโกโก้ 89 บาทเอง ให้เยอะมาก บ๊วยอะไร
บวย อะไรสักอย่างเมเมะโซดา
บวยอุเมะ
บวยอุเมะ45 บาท
อันนี้ก็เป็นแอปเปิลโซดาค่ะอันนี้เขาจัดมาได้สีสวยมากเลยนะ ไล่สีลงมาเลยอะ45 บาทเหมือนกันฮะเมนูโซดาทั้งหมดน่าจะ45 บาทนะ บอกแล้วอยาก
<laughs> งงๆว่าไง
ตูนอะมันชอบสั่งของแปลกแล้วมันก็กินไม่ได้ เป็นไงอะ
ต้องดีคือแล้วคนไง
<laughs> รสชาติเป็นไงขอชิม
ตอนแรกที่ชิมกินไปแต่โซดา <laughs> ก็เลยงงๆแปลก
นี่อันนี้พีช สีสวยมาก เดี๋ยวลองกินอ่ะ กลิ่นหอม อร่อยนะ เปรี้ยวๆ ราดนม
ๆมันก็อร่อยดีนะ
<laughs> ราดลงเต็มเต็มโอริโอเลย
แกน นี่
<laughs> นั่งแล้วกลับทีอ่ะ
แกนราดนมเยอะมากหวาน นี่นะที่นี่เขามาก็คือห้ามพลาดเลยก็คือเป็นเมนูมัทฉะลาเต้นะทุกคนนี่ เฮ้ย อร่อย
ด้วย
อร่อยมันเป็นชาเขียว แล้วก็ลาเต้มันจะเป็นนมๆใช่ไหม อร่อยอะอร่อยอร่อยอร่อย อะไรอะไรหน้าตาอะไร
อร่อย
อร่อยอร่อย
เข้ากันได้อย่างลงตัว
ห้ามพลาดห้ามพลาดทุกคน60 บาทอุ้ยอร่อยสมราคา มีห้อยตามต้นไม้ด้วย แล้วก็ดึงไป
ไปช่วยหมีหน่อยดิ ทำไมหมีน้องขึ้นอืดตรงนั้นอ่ะแกไม่ไปช่วยอ่ะ หมีไม่มีก้อนน้ำแข็งอะไรอยู่
ที่นี่นะ ก็ราคาเนี่ยไม่แพง มีสระน้ำให้เด็กเล่น บรรยากาศก็ดีมากด้วย ถ้าใครผ่านมาแถวนี้เนี่ย ก็มากันได้เลยที่
โมชิคาเฟ่
โมลิโมชิอะไร
โมลีอ่ะ โมลีอ่ะโมลีโอเค
โมลิคาเฟ่ใช่ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย